พวกยุเนี่ยนะครับมันยุข้ามน้ำข้ามทะเลมาหมื่นไมล์ บางพวกก็มายุข้างๆเวทียุเด็กให้ขึ้นตัวเองก็ไม่กล้าขึ้นเวที ตัวเองก็ไม่กล้าขึ้นเวที แล้วก็อยู่ข้างเวทีแล้วคอยไลฟ์สด
เมื่อกี้นี้ไลฟ์เดินไลฟ์มาแล้วสัญญาณมันแย่นะคะ ก็เลยหลุดไปเอาถ่ายรูปกับคุณพี่
ขอขอขออนุญาตค่ะ
ไอ้ข้างๆเวทีน้องเอาอย่างนี้เลยเอานี้เลยเดี๋ยวโทรมาเอาอย่างนี้เลยไอ้ที่มันเสนอน่ะชิบหายทุกข้อ
ไม่ใช่การล้มเจ้าด้วยต้องยืนยันตรงนี้ให้กับพวกเขา คือถ้าไม่สู้ก็เป็นทาสต่อไปอ่ะ สู้เป็นไทยถอยเป็นทาส
เรื่องประวัติการเดินทางเข้าออกประเทศเยอรมนีของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ และได้มีการตอบกระทู้นั้นว่า ทางรัฐบาลไทย ได้แจ้งการเดินทางเข้าออกให้ทางการเยอรมนีรับทราบโดยเสมอ เรา จึงขอเรียกร้อง ให้ทางรัฐบาลเยอรมนี ตรวจสอบและเปิดเผยประวัติการเดินทางเข้าออกประเทศเยอรมนี ขององค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบของเรา
ไม่ใช่การล้มเจ้าด้วยต้องยืนยันตรงนี้ให้กับพวกเขา
ถ้าเกลียดพ่อ ไม่รักพ่อแล้ว จงออกไปจากที่นี่ซะ เพราะที่นี่คือบ้านของพ่อ